สวัสดีครับ ช่างปานกรงนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ เป็น แบบใหม่นะครับ แบบใหม่แต่ว่าสีธรรมชาตินะครับ ส่งงาน2ใบนะครับ นี่ครับ2ใบ เป็นกรงนกเขาใหญ่นะครับ งานสั่งทำพิเศษนะครับ ราคา 3,200 บาทรวมส่งนะครับ รวมส่งก็คืออุปกรณ์ นี่ครับตามนี้เลยนะครับ มีหัวกรงมีครบชุดให้แบบนี้นะครับ 1,300 บาทนะครับ เอ้ย 3,200 3,200 บาทนะครับ <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ แต่ใบนี้จานกงจะเป็นไม้ มันปลานะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรครับ แต่บ้านผมเรียกไม้มันปลานะครับ ขนาดกรง ตุดกรงกว้าง 16 นิ้วนะครับ สูงน่าจะประมาณ 16 นิ้วครึ่งนะครับ ความสูงนะครับ 2 ใบนะครับ วันนี้ครับ ใบนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่ครับ ถักลายนะครับ ขึ้นลายดีนะครับ ตะขอสแตนเลสนะครับ ตะขอนี้นะครับ แบบเดียวกันนะครับ 2 ใบนี้ครับ ใบนี้ส่ง ชลบุรีนะครับของท่านผู้ว่านะครับ ท่านสั่งมา3ใบครับ ตอนนี้ได้แค่2นะครับ หวายหมดนะครับกำลังดัดหวายไว้ครับ อีกใบหนึ่งก็จะครบเต็มจำนวนครับ แกสั่งไว้3ใบนะครับ กรงนกเขาใหญ่นะครับนะฮะ 3,200 บาทรวมส่งนะครับ ถ้าเคยชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ บางท่านก็บอกว่าเก็บเงินปลายทางได้ไหมครับ คือผมทำไม่เป็นนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่รู้เขาทำกันยังไงนะครับ ถ้าเกิด ท่านใดไม่เชื่อใจกัน ก็ลองสั่งเจ้าอื่นดูก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าผมก็เก็บเงินปลายทางไม่เป็นเหมือนกันครับ นะครับ 3,200 รวมส่งนะครับ ใบนี้จะถักเยอะนะครับ 2 ใบนี้ครับเป็นงานสั่งพิเศษนะครับ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ ขนาดเท่ากันนะครับ 2 ใบนี้ โอเคนะครับ